สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Developer.Studio วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารข่าว LUNC คลิปนี้ก็มีข่าวโลกคริปโตในส่วนอื่นครับไม่ว่าจะเป็น XRP หรือว่า Cosmos นะครับ รวมถึง ข่าวสำคัญของ LUNC นะครับ มีหลาย ๆ ข่าวเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกรรม แล้วก็ ในเรื่องของตัวราคานะครับ รวมถึงอุปทาน แล้วก็speaker ที่สำคัญนะครับ รายละเอียดยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อนๆ ข่าวในช่วงแรกนะผมก็จะพูดถึงในเรื่องคริปโตทั่วๆไป ก็เริ่มจากคุณสกอตต์เบเซนต์นะครับ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐเนี่ยเขาก็ได้พูดถึงในตัว Stablecoin นะครับสกุลเงินดิจิตอลที่ มีการขยายตัวนะครับ ซึ่งการขยายตัว ไม่ว่าเป็น USDC หรือว่า USDT เนี่ยในส่วนนี้ครับเขาก็ค้นพบว่า คนนับล้านทั่วโลกนะครับจะเข้าถึงได้ ซึ่งหมายความว่า ตอนนี้ก็เข้ามาในยุคใหม่ของคริปโตเคอเรนซีนะครับ โดยใช้ตัว Stablecoin เนี่ย เป็นในแกนหลักนะครับในการขับเคลื่อนที่จะ มีการใช้จ่ายต่างๆนะครับ ในส่วนนี้หลักๆแล้วนะครับ มันก็จะแยกย่อยไปอีกนะครับ ถ้าในตัว Stablecoin เนี่ยถูกนำเสนอผ่านธนาคารใหญ่ๆที่ support นะครับในโลกคริปโตเนี่ยตรงนี้นะครับมันจะทำให้ ตัว Stablecoin นะครับมีการกระจายตัวแล้วก็มีการใช้แพร่หลายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตรงนี้พูดถึงตัว Stablecoin แล้วครับ เดี๋ยวเราไปอีกข่าวหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ข่าวต่อมานะครับก็เป็นโปรเจกต์ในประเทศไทยนะครับที่มีชื่อว่า Tourist Digital Pay นะครับซึ่ง ก็เป็นการใช้จ่ายนะครับผ่านสกุลเงินดิจิตอลที่ให้แปลงเป็นเงินบาทไทยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น Stablecoin อีกประเภทหนึ่งเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโครงการสำคัญนะครับที่มีการขับเคลื่อน แล้วก็มีการร่วมมือระหว่าง 4 องค์กรหลักๆนั่นก็คือกระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็สำนักงานกลต.ของประเทศไทยสำนักงานปปง.แล้วก็กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ในส่วนนี้เขาก็มีการร่วมมือและทาง Binance Thailand นะครับก็ ยินดีนะครับที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาโครงการนี้ ซึ่งไม่ใช่ Binance นะครับที่มาพัฒนาเพียงอย่างเดียว ก็มี Exchange Bitkub นะครับ ที่เข้ามาร่วมสนับสนุนโครงการนี้ด้วยเช่นกันนะครับ อาจจะเป็นความร่วมมือนะครับระหว่าง Exchange ที่ร่วมกันพัฒนาในตัวระบบ เพราะว่าในตัวระบบเนี่ยเคยมีข่าวมาแล้วนะครับ ว่าจะมีโปรเจกต์ Sandbox ที่มีการใช้จ่าย ในจังหวัดภูเก็ตนะครับ ตอนนี้ก็มีการเปิดตัวแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เป็น ข่าวดีนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับที่มีโครงการ ที่จะนำ เงินสกุลเงินที่เป็นดิจิตอลของต่างประเทศนะครับ ดึงเข้ามาผ่านการใช้จ่ายในการท่องเที่ยวของประเทศไทย และถ้าโครงการนี้ผ่านไปด้วยดีนะครับ ตรงนี้มันก็ต่อยอดไปในเชิงธุรกิจได้ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็ทำให้ประเทศไทยนะครับ มีโครงการที่ เกี่ยวกับสกุลเงินดิจิตอลหรือว่าเกี่ยวกับพวกบล็อกเชนครับในการชำระเงิน ในส่วนนี้นะครับก็ต้องเคลื่อนตัวนะครับให้ทันโลกตัวนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ถ้ามีโครงการดีๆของประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับทราบกันนะครับ ข่าวต่อมานะครับก็ จะพูดถึง Chainlink กันมั่งนะครับ Chainlink เนี่ยก็เป็น อีก chain หนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ ดูแล้วเนี่ยน่าจะไปไกลนะครับ เพราะว่าทำ feed ข้อมูลให้กับ chain อื่นๆ ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็เป็นการใช้ข้อมูลของ Chainlink นะครับที่ บ่งบอกนะครับว่าอเมริกาเนี่ยเริ่มเติบโตนะครับ ส่วน Data Streaming เนี่ยก็มีการรองรับข้อมูลไม่ว่าเป็นหุ้นของสหรัฐนะครับที่เป็นตระกูล ETF Apple Nvidia ก็หลายๆ องค์กรหลายๆ บริษัทนะครับที่ส่งมอบข้อมูลในไทม์ไลน์ที่จะอัปเดตข้อมูลในแต่ละวันนะครับ ในส่วนนี้ก็ เป็น Oracle ที่มีการ feed Data ที่แม่นยำนะครับ และเหรียญ Link เนี่ยหรือ Chainlink เนี่ยนะครับก็อยู่ใน list ในตัวโปรเจกต์ ART5 Sigma ด้วยเช่นกัน มันก็มีอีกเหรียญอื่นๆนะครับที่ผมจะเสนอข่าวไปอย่างเช่น ตัว XRP นะครับที่ผมเคยเสนอข่าวไปนะครับในการพัฒนา ตัว EVM เดี๋ยวเราไปดูข่าวกันนั้นนะครับ คราวนี้เราก็มาฝั่งทาง XRP กันมั่งนะครับ ในการเลือกใช้ EVM เพื่อขยาย Utility ของ XRP Ledger นะครับ ใน XRP เนี่ยก็เป็นแกนหลักที่ เอาไว้ชำระเงินนะครับในตัวระบบธนาคารต่างๆนะครับ ก็ นับแล้วเนี่ยก็ทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าเป็น Bank of America นะครับSCB ของไทยเนี่ยของเราก็มีแล้วก็ตัว NBAD ตัวนี้ก็เป็นธนาคารของ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ หรือว่าเป็น SEB เนี่ยนะครับก็เป็นในฝั่งของยุโรปนะครับทางยุโรปเหนือเนี่ยตรงนี้นะครับก็เลือกใช้บริการของ Ripple นะครับหรือว่าตัว XRP ทั้งนั้น และ XRP นะครับก็ใช้กลยุทธ์ที่สำคัญนะครับในการขับเคลื่อน Utility ที่จะเข้าร่วมกับ ตัว Cosmos นะครับที่จะเชื่อมต่อกับ IBC ในการชำระเงินนะครับในส่วนนี้มันก็มีการพัฒนานะครับมาเรื่อยๆ แล้ววัตถุประสงค์หลักๆเนี่ยนั่นก็คือการชำระเงินทั่วโลกนะครับเพราะว่าตัว XRP เนี่ยเป็นเชนที่มีความ private นะครับโดยปกติแล้วคนธรรมดานะครับก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้แล้วก็ ในส่วน มุมมองเนี่ยนะครับเขาก็เป็นแบบ Centralized นะครับจะแตกต่างกับเชนอื่นที่ เป็น Decentralized ด้วยความยืดหยุ่นของ ตัว Cosmos SDK เนี่ยนะครับนักพัฒนาของ Ripple เนี่ยก็มองโดยรวมหลาย ๆ อย่างนะไม่เป็นในเรื่องของความเร็วนะครับค่าธรรมเนียมที่ถูกนะครับปกติเนี่ย XRP เนี่ยก็ถูกอยู่แล้วแล้วก็ ในส่วนของการออกแบบนะครับก็ มีการสอดคล้องกับเรื่องของกฎระเบียบนะครับแล้วก็ มองไปถึงในเรื่องของเว็บ3นะครับที่นักพัฒนาเนี่ยสามารถที่จะเขียนโปรแกรม เข้ามาปลั๊ก กับ ตัว DeFi หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆนะครับในของทาง Ripple เนี่ย แล้วก็มีการสามารถที่จะย้ายทรัพย์สินข้ามเครือข่ายนั่นก็คือ Cross Chain ได้ และเพื่อแก้ไข ในลักษณะ ของตัว chain ที่เป็น private นะครับ Ripple จึงแก้ปัญหาโดยพัฒนาตัว XRPL EVM ที่เป็น Sidechain มาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการรองรับ ในฝั่งของ Ethereum โดยการสร้างเครื่องมือนะครับ Cosmos EVM และก็เชื่อมต่อกับตัว IBC ในฝั่งนี้นะครับมันก็จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่าง XRP นะครับแล้วก็ในฝั่งของ IBC ผ่าน Smart Contract และในส่วนนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพหลาย ๆ อย่างให้กับ XRP นะครับไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมการ staking หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ DeFi ที่ ไม่มีผลกระทบต่อความเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพนะครับในเรื่องของ ผู้ที่เข้ามาใช้งานในส่วนนี้นะครับ และตัว XRPL เนี่ยนะครับก็มีการรองรับเครือข่ายของ Cosmos นะครับแล้วก็มีการเชื่อมต่อกับตัวโปรโตคอลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Injective Band Protocol หรือว่าในตัวกระเป๋าตังค์นะก็สามารถที่จะใช้ Keplr หรือว่า Leaf นะครับที่เป็นกบเขียวๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็เสริมความแข็งแกร่งให้กับตัว XRP และผมก็ลองเข้าไปดูแล้วนะครับ ในตัวกระเป๋าตังค์ของ Leaf เนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นว่า XRPL EVM Sidechain นะครับณตอนนี้ ก็ยังอยู่ในระหว่าง Testnet อยู่นะครับ แต่อีกไม่นานเนี่ย น่าจะใช้ได้ และเดี๋ยวถ้าใช้ได้ยังไงนะผมก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับทราบกันนะครับ ข่าวแรกของ LUNC นะครับ เป็นในเรื่องของตัวราคาที่มีการโดดมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ 22% จากอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่มีการแชร์ข้อมูลมานั่นก็คือคุณ ZKE Exchange เนี่ยนะครับที่ ได้แชร์รูปภาพรูปเนี่ยนะครับเหรียญ Luna นะครับคู่กับ USDT นะครับ แล้วก็ มีการตั้งคำถามกับคนในชุมชนนะครับ ว่าเมื่อคุณเห็น ในสิ่งนี้นะครับ คุณจะทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ add ไปที่CoinHall ผมก็สงสัยนะครับ ก็เลยตามเข้าไปดู ทั้งๆที่เป็นตัวคู่เหรียญไม่ใช่คู่เหรียญเดียวกันนะครับ นั่นก็คือ LUNC กับ USTC เนี่ยนะครับ แต่ตรงเนี้ย ผมว่าน่าจะมี การ test อะไรอยู่บางอย่างใน on chain นะครับ เพราะว่า ในตัวราคาเนี่ยนะครับ มันมีผลกระทบ ในส่วนของกราฟเนี่ย เป็นเหมือนกันนะครับ รวมถึง ตัว Vitex เนี่ยก็ด้วยเหมือนกันนะครับ ตรงเนี้ย เป็นสิ่งที่น่าสงสัยนะครับ ในตัวราคาที่โดดออกมาแปลกๆ เหมือนมีการ test อะไรบางอย่างอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับ เหมือนตอนนี้อุปทานของ LUNC นะครับ จะ โดนบีบแล้วก็เผาเรื่อยๆ ข่าวต่อมานะครับก็เป็นการแชร์ข้อมูลของ Luna Rocket นะครับที่ได้แชร์ portfolio ของ YZI Lab ซึ่งชื่อเก่าของเขานั่นก็คือ Binance Lab เนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็มีการ add Terra Classic เข้าไปใน portfolio นั่นหมายความว่า ตัว YZI Lab เนี่ยก็เป็น ผู้ที่เข้ามาดูแลในส่วนหนึ่งของ Luna Classic นะครับ ซึ่งก็จะไปเน้นนะครับในการลงทุนระยะที่เริ่มต้นครับ เพราะว่าตอนนี้ Terra Classic นะครับก็เหมือน เป็น chain ที่เริ่มต้นใหม่นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะของเว็บ 3 นะครับ แล้วก็ตัว AI รวมถึงเทคโนโลยีชีวภาพนะครับที่ YZI Lab เนี่ยมีการจัดการบริหารในการลงทุนในส่วนนี้ และ ในการเริ่มต้นของ Terra Classic เนี่ยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะไปเน้นทางธุรกิจของ DeFi หรือ Decentralized นะครับ พูดถึง DEX หรือว่า Decentralized เนี่ยก็มีอีกข่าวนะครับที่อัปเดต ให้กับเพื่อนๆนะครับเป็นในเรื่องของการศึกษานะครับไม่ใช่การแนะนำในการลงทุนนะครับแต่ดูข้อมูล ในเชิงศึกษาแล้วก็ในลักษณะที่ เขาเนี่ยทำงานกันยังไงนะครับแล้วก็ ในส่วนของการเคลื่อนไหวของตัวราคาเนี่ย มันมีผลยังไงนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราลองไปดูอีกข่าวหนึ่งนะครับเพื่อนๆข่าวต่อมานะครับก็เป็นการใช้ข้อมูลของ Luna Love 69นะครับที่พูดถึงในเรื่องสภาพคล่องต่างๆใน DEX นะครับในส่วนนี้คุณ Luna Love 69เนี่ยนะครับก็เป็นหัวหน้าทีมหรือเป็นเจ้าของนะครับ Julius Protocol แล้วก็มีคุณแฟรงค์ ที่อยู่ในทีมนะครับก็เป็น L1 เก่านะครับแล้วก็ ในส่วนนี้เขาก็พูดถึงในเรื่องของ DEX นะครับที่ มีการ พัฒนานะครับในการทำสภาพคล่อง ไม่ว่าจะเป็น Garuda หรือว่า Teleport นะครับ Teleport Finance ในส่วนนี้นะครับเขาก็เริ่มสร้างพูลต่างๆขึ้นมานะครับจากรูปตรงนี้นะครับก็ ดูแล้วนะครับว่า มีการให้ผลรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ไม่ใช่การแนะนำในการลงทุนนะครับผมย้ำแล้วนะครับ ในส่วนนี้มันเป็นเรื่องของการศึกษาแล้วก็ดู แล้วก็สังเกตนะครับว่า เขาทำงานกันยังไงแล้วก็ ในส่วนนี้มันมีความหมายยังไงกับราคา Luna Classic หรือไม่นะครับตรงนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปเรื่อยๆนะครับดูพัฒนาการของ Luna Classic นะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงแล้วเดี๋ยวเรา มีข่าวนึงครับที่ เกี่ยวกับ Julius Protocol ในฝั่งของ Julius เนี่ยนะครับเขาก็ได้ประกาศนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ตรวจสอบใน Osmosis นะครับ แล้วก็มีการบูรณาการในฝั่งของ Cosmos ด้วยเช่นกันซึ่งตรงนี้นะครับก็มีการเปิดให้มีสินเชื่อได้บน Terra Classic นะครับ แล้ว Osmosis เนี่ยนะครับมันก็จะไปเชื่อมโยงกับหลายๆตัวนะครับแล้วก็เป็น DEX อีกตัวหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญ ต่อระบบนิเวศของ Cosmos แล้วในตัว Economic นะครับในตัวโทเค็นต่างๆของ Cosmos เนี่ยมันก็มีการเชื่อมโยงไปฝั่งอื่นว่าจะเป็น Ethereum นะครับหรือว่า USDC เนี่ยนะครับมันก็มีประเด็นในเรื่องของการตรวจสอบในข้อผิดพลาดนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ในข้อมูลส่วนนี้นะครับก็เป็นการใช้ข้อมูลของคุณ Web D-Day นะครับที่เคยเสนอตัว Ziggy Protocol นะครับตรงนี้ก็เป็น dev ที่คอยสังเกตในข้อผิดพลาดนะแล้วก็ช่วยกันปรับปรุงนะครับก็แชร์ให้กับชุมชนนะว่ามันมีส่วนไหนที่ผิดปกตินะครับในรายละเอียดเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ย ขอแนะนำนะครับ ที่ดูในเรื่องของ Block Explorer นะครับในตัวเนี้ยมันจะมีข้อผิดพลาดในบั๊กสำหรับตัว USDC นะครับและในรายละเอียดเนี่ยนะครับก็เป็น Galactic Chip นะครับที่ เป็นคนแก้ไขนะครับและรวมถึงคุณ Start Code นะครับที่เป็น dev รุ่นเก่านะครับในยุคแรกๆของ Luna Classic นะครับที่ ยื่นพ็อปหลายๆอย่างนะครับในข้อผิดพลาดในส่วนนี้นะครับเป็นการแก้ไขในเรื่องของภาษี IBC ตามข้อเสนอ 11267 นะครับในส่วนนี้ จะไม่มีการเก็บในภาษีซ้ำนะครับโดยจะไปคิด ภายใต้ Smart Contract นะครับในกระเป๋าตังค์นั้นๆนะครับตรงนี้ก็เป็นการแก้ไข ในการอัปเดตครั้งต่อไปนะครับ พูดถึงการแก้ไขต่างๆนะครับก็เหมือนจะรองรับอะไรบางอย่างนะครับและก็มีข่าวหนึ่งครับที่ทาง Garuda DeFi เนี่ยได้แชร์ไว้นะครับว่าล่าสุดเนี่ยนะครับทาง Cookie เนี่ยนะครับก็จะนำตัว Stablecoin ของ Terra Classic ไม่ว่าจะเป็น EUTC หรือว่า KRTC เนี่ยนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีการเพิ่ม เข้าไปในพูลนะครับในลักษณะแบบนี้ เหมือนจะเตรียมอะไรอยู่บางอย่างนะครับที่ผมเคยเสนอข่าวไปแล้วนะครับว่า ทางชุมชนเนี่ยมีการสังเกต ในตัวเหรียญ Stablecoin ของประเทศต่างๆนะครับและในส่วนนี้ ก็เริ่มกลับนำมาฟื้นฟูนะครับเพราะว่าอาจจะเตรียมพร้อมอะไรบางอย่างนะครับในงานใหญ่ซึ่งงานใหญ่นะครับก็มีทีม Terra Classic นะครับที่จะมีการพูด speaker ในฝั่งของ Ethereum เดี๋ยวเราลองไปดูข่าวอัปเดตในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆข่าวต่อมานะก็เป็นข่าวสำคัญอีกข่าวหนึ่งของชุมชน Terra Classic นะครับโดยการแชร์ข้อมูลของ ETH Versa นะครับตรงนี้เขาก็ได้พูดถึงแบ็กหลังของ Terra Classic นะว่าหลังจากวิกฤตปี 2022 เนี่ยพวกเขาไม่ได้ไปต่อนะครับแต่ก็ยังอยู่รอดในสถานการณ์หลังจากนี้นะครับก็มีคุณดาวิดสกินเนอร์คุณลูน่าเลโพเก้านะที่เป็น Head Juliet Protocol แล้วก็คุณเวกัสมอบนะครับที่มีโปรเจกต์ Market Module 2.0 นะครับก็พูดถึงชุมชน Terra Classic นะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่โดยปราศจาก เงินทุนหรือว่ากลุ่ม VC ต่างๆนะครับโดยการปรับพื้นฐานในการอัปเกรดแก้ไข Economic ต่างๆนะครับรวมถึง ตัวทาง Layer 2 เนี่ยก็ปรับใหม่ทั้งหมดนะครับตรงนี้ เดี๋ยวอาจจะมาดูนะครับว่าความหมายของ Market Module 2.0 แนวคิด Stablecoin ในยุคใหม่ของ Terra Classic นะจะเป็นยังไง ตรงนี้ก็มีการจัดงานนะครับวันที่ 4 ถึง 7 กันยานะครับก็จัดที่โปแลนด์นะครับก็อยู่ในฝั่งของยุโรปนะครับในส่วนนี้ก็เป็น ในส่วนของที่เป็นชุมชนนะครับของ Ethereum ก็มี speaker ของ Terra Classic นะครับดูแล้วเนี่ยมันน่าสนใจ จริงๆนะครับแล้วก็มีการลงทะเบียนให้ผู้ที่อยากจะเข้าชมนะครับก็เข้าร่วมงานด้วยตรงนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าหลัง speaker นะครับเขาจะพูดยังไงกันบ้างครับในกลุ่มชุมชนของ Terra Classic ก็จบไปแล้วสำหรับข่าว IUNC นะครับ แล้วก็ข่าวคริปโตเรื่องต่างๆ ตรงนี้ก็คุยหลังข่าวนิดนึงนะครับในเรื่องการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ในช่วงเดือนกันยากลางเดือนกันยาเนี่ยก็จะมีการประกาศนะว่าจะลดหรือไม่ลดนะครับ ตรงนี้ก็ต้อง มารอลุ้นกันนะครับ แต่ถ้าไม่ลดยังไงเนี่ยมีการทิ้งราคาอย่างแน่นอน แต่มองแล้วนะครับตลาดโดยรวมเนี่ยเขามองว่าจะมีการลดของดอกเบี้ยนะครับเพื่อนๆ แล้วมันก็จะสอดคล้องนะ เพราะว่า Data ในส่วนนี้มันเหมือน ทางเฟดเนี่ยเขาก็บอกว่าตลาดเนี่ยมันแข็งแกร่งนะครับ แต่มันก็มีข้อขัดแย้ง ในเรื่อง ของการจ้างงานนะครับที่มันผิดปกติ ซึ่ง Data กับ สถานการณ์ที่ไม่ตรงกันในส่วนนี้นะครับ ก็นำไปสู่การเผยข้อมูล ที่รัฐบาลครับจะมีการเผยข้อมูล ของเศรษฐีต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าทำไมเขาถึงยอมเผยข้อมูล ของเศรษฐีต่างๆ เหล่านี้นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกัน คลิปนี้นะครับไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดเพื่อนๆแล้วก็นักลงทุนควรศึกษา แล้วก็พิจารณาข้อมูลอย่างรอบคอบนะครับเพราะโลกคริปโตมีข่าวสารที่หลากหลาย มีข้อมูลที่มากมายยังไงเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปเพื่อการศึกษา แล้วก็เสนอข่าวสารข่าว UNC และถ้าเพื่อนๆครับชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง หวังว่าข้อมูลจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยครับในการนำเสนอข่าว เพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมเสริมได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ